One News ตรงไปตรงมา
เป็นเรื่อง
ปางช้างอยุธยาแลพะเนียดมีช้างเยอะที่สุดในไทยเฉียดสองร้อยเชือกทุกปีมีลูกช้างเกิดใหม่ ห้าถึงหก เชือก ช้างงาที่นี่สวยงามตามตำราร่วมแสดงหนังสมเด็จพระนเรศวร เมื่อลูกชายหัวแก้วหัวแหวนแต่งเมียต้องจัดใหญ่คัดช้างงาสิบเชือกทาตัวเป็นช้างเผือกนำไปล้างงาสง่างามตกแต่งเต็มยศเหมือนช้างศึก หมอช้างชาวสุรินทร์ทำพิธีมงคลที่ศาลประกรรมบรรดาช้างโอ้ร้องฉลองเสียงดังชูงวงยินดีลูกพี่แต่งเมียจนถึงช่วงสำคัญจัดกระบวนแห่ยิ่งใหญ่ไปขอเมีย
งานนี้ครับต้องบอกว่าจัดแบบโบราณพิธีนั่นก็คือว่าเมื่อนักรบเสร็จจากการออกทัพจับศึกคิดจะแต่งงานก็ต้องแบบนี้เลยครับนั่งหลังช้างไปขอเมีย
แต่งงานเถิดน้อง อย่ามัวแต่มองข้ามผ่านเดี๋ยวตายไปยมพบาลไม่สงสารอดขึ้นสวรรค์เลยน้อง
เจ้าบ่าวนำหน้าพาเหรดช้างสิบเชือกหนุ่มๆตีกลองยาวสาวๆถือขันหมาก นางรำฟ้อนงามตาจนมาถึงเรือนชานบ้านทรงไทยชายคาบ้านเจ้าสาว งานใหญ่ซองสินสอดใหญ่ตามช้างคอยวิ่งรับส่งดูลีลาช้างดีใจที่เจ้านายจะได้เมียทั้งเต้นทั้งโห่ร้องสะบัดแข้งขาโยกย้ายส่ายก้นไปมาจนคนหัวร่องอหงิกจากนั้นผ่านประตูเงินประตูทองประตูเพชรงานนี้เจ้าบ่าวจ่ายหนักเพราะรักจริง
แต่งงานเถิดน้อง อย่ามัวแต่มอง
ดูดีๆนิ้วนางข้างซ้ายแหวนเพชรเม็ดงามสินสอดจัดหนักทองสามร้อยบาทเงินสดห้าล้านที่สำคัญช้างงาอีกสิบเชือกสนนราคาหนึ่งเชือกเท่ากับรถเบนซ์ป้ายแดงหนึ่งคันรวมตัวเลขค่าสินสอดร่วมห้าสิบล้านบาท แขกเรือไทยฝรั่งร่วมงานคับข้างพ่อเจ้าบ่าวเปิดใจจัดใหญ่เพื่อเชิดชูบรรพบุรุษไทยขี่ช้างสร้างชาติ
แต่งงานโดยใช้ช้างเนี่ยมันเป็นประเพณีที่คนทั้งโลกเขาอยากมีสักครั้งดูดิฝรั่งฝรั่งเขาชอบใจ เนี่ยมาจัดในอยุธยาก็ได้เดี๋ยวผมจัดช้างให้ถ้าการท่องเที่ยวจะทำเนี่ยผมให้ช้างฟรีก็ได้นะครับแล้วจากกันที่คุ้มคุณแผนใครจะจัดก็มาเลยเราก็จะช่วยกันสร้างขึ้นมานะเราเรารับจัดงานงานหนึ่งเนี่ยอ้าวเรื่องช้างผมจัดให้ฟรี แต่เรายังได้ค่าโต๊ะจีนชาวบ้านยังได้หากินนะครับเขาจะต้องซื้อดอกไม้เกษตรกรก็จะได้เงินละเนี่ยก็อยากให้ช่วยกันเอาวัฒนธรรมของเราเนี่ยให้มันงดงามจนเขาสนใจที่จะมา มา มาทำอย่างที่คนไทยเป็น
คู่รักไหนสนใจจัดงานขี่ช้างขอเมียเชิญที่อยุธยาให้โลกรู้ว่ารักยิ่งใหญ่หัวใจช้าง เจ้าพระยาท่าพระจันทร์รายงาน
One News ตรงไปตรงมา